ดีนะครับ ไม่ต้องใช้ใบประทวนแล้วนะครับ และก็ไม่ต้อง
29 บาท 47 ตังค์ต่อไร่ และได้รับการชดเชยเมื่อมีภัยพิบัติเช่นน้ำท่วม
กราบเรียนท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ท่านประธานในพิธี ดิฉันในนามของกระทรวงและ9หน่วยงาน รวมถึงผู้ให้ความร่วมมือรับซื้อข้าวเปลือกทำขึ้นระหว่างตัวแทนสหกรณ์ผู้ปลูกข้าว โดยมีนายประจักษ์ชูใจ
วันนี้ผมมาก็ คงได้เวลาหิวข้าว
ก็ ไอ้ตัวนี้เป็นพื้นข้าวอ่อนนะท่านที่เรา
นะครับท่านสนใจก็ติดต่อธกสได้ทุกสาขาเลยนะครับ อันนี้ไม่รวมกับรัฐบาลจะมี
ท่านก็เกี่ยวเป็นแปลงๆไปเลย ท่านจะไปเกี่ยวแบบเฮ้ยตรงนี้ลง
ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรนะครับ กรมเพราะฉะนั้นทางอำเภอพนมทวนแล้วก็ชาวบ้านที่มาจากที่อื่นนะก็ดูนะครับว่า หรือเราคนไทยด้วยกันจะอยู่กันยังไงนะครับ ผมก็ลูกหลานชาวนานะครับ ก็ปีนลง
1,111 บาทครับ ต้องแยกให้ดีเราแจกโบรชัวร์ไปแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าผังมีชาร์จโชว์อยู่ข้างนอกนะครับ ก็คือรัฐบาลหรือคสช.จะออกให้ ฟาง14 ตัวเนี่ยกับรัฐบาลชดเชยอีก 1,113 บาทต่อไร่รวมแล้ว ถ้าทุกอย่างต้องมีการจดทะเบียนเกษตรกรผู้ผลิตฟางข้าวทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านวันนี้นะคะ
มันไม่ต้องไปตากแห้งส่งลงสีเลย แล้วก็แทนที่จะขาย 6-7 พัน 13,000
1,224 บาทต่อไร่ครับ นะโดยมีเงื่อนเวลาผลิต
โดย หน่วยงานต้นน้ำคือสำนักงานเกษตรจังหวัด
เอ้า